ในวันที่ สิบ เมษายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ที่เมืองลินซ์ประเทศออสเตรเลีย ได้ให้กำเนิดเด็กชายคนหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเด็กชายคนนี้ถูกคนเป็นพ่อวาดฝันไว้ว่าจะเป็นข้าราชการคนต่อไปเหมือนกับตนเอง แต่เด็กชายคนนี้ได้มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นจิตรกร ซึ่งเด็กชายคนนี้นั้นจะเป็นบุคคลที่สำคัญในประวัติศาสตร์ เพราะในอนาคตเขาจะต้องมีส่วนรับผิดชอบกับผู้บริสุทธิ์นับล้าน ซึ่งในถัดมาเด็กชายคนนี้จะถูกเรียกว่าฟูเลอร์ และเขามีชื่อว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ก็จะไม่รู้จักฮิตเลอร์ เราบอกหาประวัติย่อเขาดีกว่า ซึ่งผมก็ทำการย่อมาให้แล้วจาก สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ คำ เหลือแค่ สี่ร้อยห้าสิบ คำ โอเค อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ถึง สามสิบ เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เป็นนักการเมืองชาวเยอรมัน เชื้อชาติออสเตรีย หัวหน้าพรรคแรงงานสังคมนิยมชาติ หรือที่รู้จักในนามพรรคนาซี ที่ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเยอรมันตั้งแต่ปี พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เป็นฟูเลอร์แห่งเยอรมันระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ต่อมาในช่วงเข้าพรรคแรงงานเยอรมันในช่วงปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เป็นบรรพบุรุษคนก่อนของพรรคนาซี เป็นไง สั่นเลย เขาเป็นลูกคนที่สี่จากทั้งหมดของอลอยฮิตเลอร์ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ในวัย เด็กประมาณ สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม คาร่าแม่ของฮิตเลอร์ เลอร์ได้ส่งฮิตเลอร์เรียนในโรงเรียนในเมืองฟินแลนด์ซึ่งอยู่ใกล้ๆ เขาทำงานเป็นคนงานชั่วคราว และสุดท้ายเขาก็เป็นจิตรกรวาดภาพสีดำวัยผู้ใหญ่ตอนตอนต้นในกรุงเวียนนาและมิวนิกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ฮิตเลอร์ออกจากเมืองลินซ์ไปอาศัยและเรียนที่เวียนนา โดยรับความช่วยเหลือจากสถาน ที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้า และการสนับสนุนจากมารดา ผู้อำนวยการแนะนำให้ฮิตเลอร์เป็นศึกษาสถาปัตยกรรมและเพราะเขาวาดรูปเก่ง แต่การศึกษายังไม่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ เพราะเขายังเรียนไม่จบ ฮิตเลอร์ตระหนักได้ว่าเยอรมนีกำลังพ่ายแพ้สงคราม จนในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ฮิตเลอร์ได้ทำการปลิดชีพตัวเองลงที่บังเกอร์ในกรุงเบอร์ลิน และได้เป็นการปิดตำนานฮิตเลอร์ หรืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์แห่ง นาซี